ไก่ย่าง ส้มตำยั่วๆ ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ ด้วยกันนะคะ นี่ ไก่ย่างส้มตำของเราจ้า โอ้โห ไก่ย่าง ส้มตำเผ็ดๆ ตับจี๊ดกับผักลวก ส้มตำยั่วๆ ไปเลยจ้า เผ็ดเปรี้ยวหวาน ผักสด กระเจี๊ยบ ส้มตำคือแบบแซ่บๆ เลยจ้า ไก่ย่างใหม่ๆ อบมาใหม่ๆ นุ่มฉ่ำๆ ไก่ย่างต้องกินกับส้มตำนี่มันเป็นของคู่กัน หอมค่ะทุกคน ผักมีตามตู้เย็น หอมมาก หลุดออกจากกระดูกเลยค่ะ นิ่มมาก ผักลวก คำใหญ่ๆ กินกับต้นหอม คือเข้ากัน หนังไก่ ปาปริก้าบ้างทุกคน ปาปริก้าใหญ่ๆ หวานมาก ปาปริก้าหวานมาก วันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ เลยไม่มีข้าวเหนียวมากินด้วย ผักลวกส้มตำ <laughs> ผักกาดขาวลวก ต้นหอม กรอบ กรอบและหวานด้วย แซ่บๆ เลยจ้า มันแซ่บ ค่ะ สำหรับวันนี้กี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย